ข้าวเป็นอัตลักษณ์ของไทยมายาวนาน เป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญทั้งเพื่อการบริโภคและเป็นสินค้าเกษตรส่งออกอันดับหนึ่ง ในแต่ละภูมิภาคของประเทศไทยก็มีข้าวอยู่หลากหลายสายพันธุ์ที่แตกต่างกันไป แต่มีข้าวอยู่ประเภทหนึ่ง ซึ่งมีความพิเศษมากกว่าข้าวชนิดอื่นๆ เป็นข้าวที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง มีศักยภาพ สามารถผลิตสารสำคัญจากวัตถุดิบท้องถิ่นไทย นั่นก็คือข้าวมีสี และในตอนนี้พวกเราได้มาอยู่ที่ภาคใต้จังหวัดพัทลุง แน่นอนค่ะว่าข้าวที่มีสีและเป็นอัตลักษณ์อันโด่งดังมากที่สุดของภาคใต้ นั่นก็คือ ข้าวสังข์หยดดั้งเดิมมีแหล่งปลูกที่เดียวในประเทศ พบได้เฉพาะในจังหวัดพัทลุง โดยในปี 2549 ข้าวสังข์หยดเป็นข้าวประจำถิ่นพันธุ์แรกที่ถูกรับรองเป็นสินค้าบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ GI และให้มีชื่อเรียกว่า ข้าวสังข์หยดเมืองพัทลุง ข้าวสังข์หยดมีสารสีแดงเป็นรงควัตถุประเภทฟลาโวนอยด์ คือสารแอนโทไซยานิน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ และมีสารสำคัญหลักได้แก่ แกมมาโอริซานอล แกมมาอะมิโนบิวทิริกแอซิดหรือกาบา อัลฟาโทโคเฟอรอล แกมมาโทโคเฟอรอล โดยสารสำคัญเหล่านี้สามารถช่วยชะลอวัย และลดความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆ เช่น โรคหัวใจ โรคมะเร็ง และระบบภูมิคุ้มกันผิดปกติ โปรตีนจากรำข้าวและเมล็ดข้าวเป็นโปรตีนที่มีคุณภาพ ไม่ก่อให้เกิดการแพ้ เป็นโปรตีนที่ร่างกายย่อยได้ง่ายกว่าโปรตีนจากธัญพืชอื่นๆ และมีฤทธิ์ทางชีวภาพที่ดี ป้องกันเซลล์ไม่ให้ก่อมะเร็ง ยับยั้งเอนไซม์ที่เกี่ยวข้องกับความดันโลหิต จากประโยชน์ที่กล่าวมา ทำให้ข้าวสังข์หยดสามารถใช้เป็นวัตถุดิบหรือส่วนผสมอาหาร ในผลิตภัณฑ์อาหารสุขภาพหรือ Health Food อาหารเชิงหน้าที่หรือ Functional Food เครื่องสำอาง หรือผลิตภัณฑ์สุขภาพอื่นๆได้ มาติดตามกันค่ะ ว่าการพัฒนาข้าวสังข์หยดตั้งแต่การผลิตและการส่งเสริมข้าวสังข์หยดที่เป็นวัตถุดิบต้นน้ำ ตลอดจนการศึกษาข้อมูลการวิจัยของข้าวสังข์หยด และการผลิตเป็นสารสกัดเพื่อเพิ่มมูลค่าข้าวสังข์หยดนั้น จะเป็นอย่างไรไปชมกันค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อณัฐอ่อนแก้วครับ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านเขากลางครับ
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านเขากลางมีความเป็นมาอย่างไรคะ
เราจัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2548 ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงก็ได้ สนับสนุนให้วิสาหกิจชุมชนเนี่ยผลิตข้าวสังหยด GI ขึ้นมาหรือ ข้าวสังหยดเมืองพัทลุง กลุ่มเราก็เป็นกลุ่มแรกๆที่รับโครงการนี้ เพื่อที่จะผลิตข้าวเปลือกให้มันมีคุณภาพตั้งแต่การผลิตเลย หน่วยงานก็มาแนะนำว่าข้าวตัวนี้นะข้าวสังหยดเนี่ยมัน ถ้าเราปลูกแล้วมันสามารถที่จะแปรรูปสร้างมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์เราได้ เราก็ร่วมมือกันทำพอเราผลิตออกมาเสร็จ เราขายให้กับพ่อค้าจากราคาเดิม 3,500 บาทต่อตัน พอขึ้นมาอีกปีเราได้ 5,000 บาทต่อตัน แล้วก็เยบทุกปีนะครับ 5,000 7,000 บาทต่อตัน 8,000 บาทต่อตัน 10,000 บาทต่อตัน จนมาถึง 15,000 บาทต่อตัน อันนี้ซึ่งเป็นข้าวสด ตั้งแต่ปี 50 เป็นต้นมานี่เรา ลงวิสาหกิจชุมชนนี่รับซื้อเองแล้วตอนนั้นแต่ว่า ก็แปรรูปไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ครับ สรุปก็คือว่าเอาปัญหาที่เราเจอที่เราพบมาสร้างพลังให้กับสมาชิกในเรื่องของการร่วมทำร่วมขายร่วมรับผลประโยชน์ประมาณนี้ครับ
ข้าวสังข์หยดมีลักษณะอย่างไร มีความพิเศษหรือแตกต่างจากสายพันธุ์อื่นๆอย่างไรคะ
ก็ลักษณะกายภาพนี่ไม่แตกต่าง แต่ว่าที่มันแตกต่างก็คือว่าคุณภาพที่อยู่ในเมล็ดข้าวข้างใน เราคุมเข้มว่าเราผลิตข้าวเนี่ยถ้าบอกว่าผลิตตามระบบไหนก็ตามไม่ว่า GAP GI หรืออินทรีย์ก็ตาม แล้วข้าวมันจึงออกมาทุกเม็ดจึงมีคุณภาพ อันนี้สิ่งที่แตกต่างจากผู้ประกอบการหรือกลุ่มอื่นแตกต่างตรงนี้ เพราะว่า ไอ้นี่เรามีผลทดสอบ นี่คือความพิเศษของเราก็ประมาณนี้
ช่วงเวลาไหนที่เหมาะต่อการเพาะปลูกข้าวสังข์หยดคะ
ระหว่างวันที่ 15 สิงหาคม แล้วก็จะไปเกี่ยวประมาณ 15 มกราคมของปีถัดไปครับประมาณนี้
มีขั้นตอนการปลูกอย่างไร และต้องดูแลจนกว่าจะถึงการเก็บเกี่ยวอย่างไรคะ
ผลิตข้าวสังหยดหรือปลูกข้าวสังหยดก็คือตั้งเราตามเงื่อนไขของการผลิตข้าว GI ก็คือตั้งแต่การเตรียมผลิตข้าวสังหยดหรือปลูกข้าวสังหยดแปลงนาเช่นง่ายๆก็คือมีที่นี่ก็คือจะทำนาแบบหว่านแห้งส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นเราต้องมีการไถดะหมายถึงว่าไถให้มันย่ามตายอะไรพวกนี้นะครับไว้สักประมาณ 1-2 เดือนนะครับแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับฤดูกาลด้วยว่าตอนนั้นฝนมาไหมถ้าฝนมาตั้งแต่ต้นเราก็ไถดะไว้นานหน่อยนะครับแล้วก็ไถรอบที่2ก็เรียกว่าไถแปลก็คือหมายถึงว่าอาจจะมีต้นหญ้าหรือวัชพืชอะไรต่างๆยัง ยังไม่ตาย 100% ก็ให้มันตาย 100% แล้วก็หว่านข้าวช่วงประมาณ 15 สิงหาไปจนถึง 15 กันยายน เพราะว่าต้องหว่านแล้วบางทีไม่ได้หอกเลย มันอาจจะรอฝนนิดนึง ที่นี่ใช้อยู่นอกเขตชลประทาน ก็เลยว่าต้องอิงน้ำฝนตลอด ทีนี้พอหลังหว่านแล้วข้าวหอกแล้ว ก็นับว่าวันนั้นเป็นวันแรกของข้าววันปลูกข้าว ทีนี้ก็จากข้าวขึ้นมาแล้วก็ต้องดูแลเรื่องฝนมาไหมน้ำกึ่งน้ำท่วมในแปลงไหมอะไรพวกนี้ต้องดูแลเรื่องนี้มากกว่า เรื่องวัชพืชเรื่องหญ้าที่ไม่พึงประสงค์ ข้าวตองอ่อนต้องมีปุ๋ยอะไรไปใส่บ้างอะไรใช้ปุ๋ยสูตรไหนนะครับอะไรพวกนี้แล้วก็เดินดูไปนะแล้วก็มีคนตรวจแปลงด้วยนะคนควบคุมภายนอกภายในก็บอกว่าแบบนั้นนะครับแล้วก็จนถึงว่าข้าวออกดอกก็ดูแลจนเก็บเกี่ยวความจริงในวิชาการเขาจะเขียนว่าช่วงปรับปรุงก็คือปรับปรุงนี่จะสุก3ส่วน แล้วก็จะมีส่วนเขียวอยู่ส่วนหนึ่งความจริงบ้านเรานี่ไม่ได้เก็บเกี่ยวช่วงพระพรึงนะเพราะว่าเมล็ดข้าวสารนี่เขาบอกว่ามีประโยชน์ที่สุดก็คือ ในช่วงที่เม็ดสีแดงเข้มเพราะนั้นถ้าสีเขียวนี่มันคงมีประโยชน์น้อยกว่าก็เลยว่าต้องให้สุก 100% แล้วก็เขียว
ข้าวสังหยดนำไปแปรรูปเป็นอะไรได้บ้างคะ
ก็หลักๆก็เป็นข้าวสารนะสามชนิดมีชนิดคล่องชนิดข้าวซ้อมมือชนิดข้าวกัดขาวหรือว่าจุมพูจากข้าวสารก็คือเป็นแป้งเราข้าวครึ่งเมล็ดชนิดคล่องเนี่ยไปโม่เป็นแป้งแล้วก็เป็นขนมต่างๆที่เป็นขนมเป็นจมูกข้าวต่างๆที่เห็นจะเป็นกาแควซึ่งทางโครงการอาจารย์อมรรัตน์เนี่ยก็ลงมาแนะนำแล้วก็ทางหน่วยงานสนับสนุนงบประมาณ
คุณนัทมีอะไรจะแนะนำหรือเชิญชวนให้มาสนใจหรือสนับสนุนข้าวสังหยดอย่างไรบ้างคะ
ข้าวสังหยดนี่เป็นข้าวที่มีคุณภาพค่อนข้างจะสูงอย่างเช่นเหมือนกับข้าวอื่นเหมือนกันข้าวอื่นมีหลายตัวเหมือนกันแต่ว่าเป็นข้าวสีเนี่ยก็คือเขาบอกว่ามีประโยชน์มันสามารถป้องกันโรคต่างๆได้ด้วยเช่นโรคเหน็บชาพวกนี้ครับก็ขอเชิญชวน <laughs> ทุกคนได้ผลิตข้าวสังหยดและได้รับประทานถ้าสนใจก็ติดต่อมาที่วิสาหกิจชุมชนบ้านเกาะกลางนะครับ
หลังจากที่ได้ทราบกันไปแล้วเกี่ยวกับกระบวนการต่างๆของข้าวสังหยดในภาคการเกษตร เรามาดูกรณีนำร่อง การใช้สารสำคัญในข้าวสังหยดเพื่อใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ จากโครงการ การยกระดับการผลิตส่วนประกอบฟังก์ชันจากข้าวมีสีอัตลักษณ์ไทย สู่การใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ กรณีนำร่องข้าวสังหยด ที่สนับสนุนโดยบพข.กันค่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อมรรัตน์ ถนนแก้วค่ะ มาจากมหาวิทยาลัยทักษิณนะคะ สาขาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีอาหารค่ะ ทุกวันนี้ก็ทำงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับข้าวสังหยดอยู่หลายชนิดนะคะ แล้วก็ปีนี้เนี่ยได้รับทุนวิจัยจากของบพขนะคะ ได้ร่วมมือกับคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ ในการที่ผลิต functional ingredient จากข้าวสังหยดพัทลุงค่ะ
อยากให้อาจารย์เล่าเกี่ยวกับโครงการวิจัยว่ามีความเป็นมา และวัตถุประสงค์ของโครงการวิจัยนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
คือเราเล็งเห็นว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีข้าวสีอะค่ะหลากหลายชนิดมาก แล้วก็ทุกวันนี้เรายังสามารถที่จะนำข้าวสีของเราเนี่ยค่ะซึ่งมี active compound หรือว่า functional ingredient ต่างๆเนี่ยหลายชนิดที่เรายังใช้ประโยชน์ไม่เต็มที่นะคะ ก็เลยคิดว่าโครงการข้าวสังหยดเนี่ยเป็นโครงการนำร่องที่จะทดลองใช้สกัดสาร functional ingredient ต่างๆเนี่ยค่ะมาใช้สำหรับที่จะเอาไปเป็น ingredient สำหรับผลิตภัณฑ์อาหาร หรือแม้แต่เอาไปใช้ในเครื่องสำอางหรือว่ายาต่อไปอะค่ะ
แล้วส่วนที่อาจารย์ทำวิจัยเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
ก็อยากจะผลิต Product ทั้ง 3-4 ตัวก็จะประกอบไปด้วยเรื่องของการนำรำข้าวนะคะ ซึ่งเป็นวัสดุเศษเหลือเนี่ยมาใช้ประโยชน์ก็มาผลิตเป็น stabilize นะคะ rice bran หรือว่าเราเรียกว่ารำข้าวเสถียรซึ่งตัวเนี้ยจะเป็นตัววัตถุดิบที่เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนชาวนาเขาเป็นคนผลิตเองได้นะคะแล้วซึ่งเราก็สามารถที่จะผลิตข้าวที่รำข้าวที่เสถียรนะคะซึ่งจะสามารถนำไปใช้เป็นวัตถุดิบสำหรับการผลิตอาหารเสริมต่อไปนะคะหรือว่าเป็นวัตถุดิบสำหรับการสกัดที่ใช้ในเครื่องสำอางต่างๆ หรือว่านำไปใช้ในผลิตสารร่วมในการผลิตยาสมุนไพรต่างๆนะคะตอนนี้ค่ะก็ในบางตัวนะคะที่จากรำข้าวที่คณะเราเองก็จะมีนำมาใช้ในเครื่องสำอางนะคะแล้วก็ในอาหารเพื่อสุขภาพต่างๆนะคะตัวถัดมาก็เป็น น้ำมันรำข้าวน้ำมันรำข้าวเนี่ยก็ได้มาจากเอารำข้าวเนี่ยค่ะไปสกัดนะคะโดยใช้เทคนิคของวิธีการบีบเย็น ซึ่งตรงนี้ก็จะใช้เครื่องมือนะคะเครื่องมือที่มีความแบบเทคโนโลยีจะสูงกว่าจากอันแรกนิดนึงแต่ว่าผู้ประกอบการก็จะเป็นกลุ่มบริษัทที่สามารถที่จะรองรับเทคโนโลยีตัวนี้ได้นะคะก็คือกลุ่มบ้านไทยเฮิร์บซึ่งตอนนี้ก็ผลิตน้ำมันรำข้าวสังหยดนะคะบีบเย็นมาแล้วก็ทำให้ product เนี่ยได้คุณภาพได้มาตรฐานได้ผ่านการรับรองต่างๆ แล้วก็นำน้ำมันรำข้าวตัวนี้ค่ะไปใช้เป็นผลิตเป็นแคปซูลสำหรับผลิตอาหารนะคะแล้วก็ที่บรรจุขวดก็ผลิตขายเป็นส่วนประกอบของเครื่องสำอาง แล้วก็นำไปใช้เป็น ingredient สำหรับผลิตอาหารเพื่อสุขภาพในส่วนของน้ำมันนะคะแล้วก็อีก2ตัวนี้เป็นอาจารย์ทางมอทำอยู่ก็คือ Pyrolyzed Starch มีอีกตัวหนึ่งเป็น Pyrolyzed Protein ซึ่งแต่ละขั้นตอนของเทคโนโลยีเนี่ยก็คือตั้งแต่ 4 ตัวนี้ก็เริ่มจาก basic สุดก็คือเรื่องรำข้าว ซึ่งชาวนาเป็นคนแปรรูปนะคะแล้วก็ พอสกัดน้ำมันก็จะมีผู้ประกอบการที่เป็นบริษัทขนาดใหญ่ขึ้นมานะคะแล้วก็ในส่วนของโปรตีนนะคะ บริษัทก็ run นะคะแล้วก็ในส่วนของแป้ง hydrolysate นะคะตัวนั้นก็บริษัทโคชศิลป์เป็นคน run แล้วก็นำไปทำเป็นกาแฟข้าวสังหยดนะคะแต่ในส่วนของโครงการเราเนี่ยหลักๆก็คือเรารับผิดชอบในส่วนของผลิต ingredient เพื่อที่จะเอาไปใช้ในส่วนอาหารเพื่อสุขภาพต่างๆต่อไปนะคะ
อยากให้อาจารย์ช่วยพูดถึงตัวอย่างผลิตภัณฑ์ที่ทางมหาวิทยาลัยนำมาต่อยอดเพิ่มเติมหน่อยค่ะ
ค่ะก็ ในตัวอย่างของ Product นะคะที่ทำจากน้ำมันรำข้าวสังหยดบีบเย็นก็ในส่วนของคณะแล้วก็อาจารย์ทำวิจัยเองอยู่เนี่ยก็มีลิปสติกนะคะลิปสติกตัวนี้นะคะเป็นลิปสติกที่ใช้น้ำมันรำข้าวสังหยดนะคะแล้วก็มาเป็นส่วนผสมหลักนะคะที่ใช้อยู่แล้วก็ตัวนี้เนื่องจากว่าน้ำมันรำข้าวสังหยดของเราเนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะนะคะก็คือมีวิตามินอ e แล้วก็แกมมาออริซานอลสูงเพราะงั้นตัวนี้เราจะไม่ต้องใส่วิตามินอ e ที่ทางการค้าก็คือเราใช้น้ำมันรำข้าวเป็นส่วนที่เติมเต็มในส่วนของวิตามินอ e ด้วยแล้วก็ส่วนที่ให้น้ำมันด้วยก็งั้นก็จะช่วยบำรุงแล้วก็ให้สีสันสวยงามนะคะก็จะมีทั้งแบบที่เป็นลิปสติกที่เป็นแล้วก็มีลิปกลอสนะคะที่ทำอยู่ในส่วนของ product ที่นี่เป็นตัวอย่างด้านอาหารนะคะแล้วก็ในส่วนของข้าวนะคะที่รำข้าวเนี่ยค่ะเราก็จะเอารำข้าวมาสกัดนะคะแล้วก็เอามาใช้สารสกัดเนี่ยค่ะมาใช้เป็นผงชงพร้อมดื่มนะคะแล้วก็มีบางส่วนก็นำมาทำเป็นโจ๊กอันนี้ก็จะใช้สารสกัดจากรำข้าวด้วยแล้วก็ส่วนที่เป็นจากข้าวกล้องพอกงอกด้วยนะคะก็มาใช้เป็น product อาหารเพื่อสุขภาพแล้วก็เครื่องสำอางค่ะที่ใช้เป็นหลัก
ในฐานะนักวิจัยอาจารย์คิดว่าควรมีการสนับสนุนเพิ่มเติมอะไรบ้าง เพื่อที่จะช่วยส่งเสริมวัตถุดิบท้องถิ่นของไทยค่ะ
คือจริงๆแล้วเนาะประเทศไทยเราเป็นประเทศที่มีความอุดมสมบูรณ์มากแล้วเราก็มีแหล่งอาหารทั้งจากในส่วนที่เป็นพืชแล้วก็ส่วนที่เป็นสัตว์นะคะแล้วแต่ว่าส่วนที่เป็นพืชสมุนไพรต่างๆเนี่ยคือเรามีจำนวนมากนะคะอย่างพืชพื้นถิ่นแล้วทุกตัวเนี่ยสามารถที่จะนำมาเป็น ingredient ใช้สำหรับผลิตอาหารเพื่อสุขภาพอาหารมูลค่าสูงได้หมดแต่ปัญหาของบ้านเราก็คือเรื่องของการวิจัยที่เป็นจริงเป็นจังในเชิงลึกที่จะมาให้ข้อมูลว่าดีต่อสุขภาพจริงๆเนี่ยเป็นยังไงที่เป็นข้อมูลในเชิงลึกต่างๆเนี่ยอาจจะต้อง มีการวิจัยต่อไปนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องส่งเสริมให้มีการแบบทำวิจัยเพื่อเอาไปใช้ประโยชน์เนี่ยให้หลากหลายมากขึ้นนะคะถึงแต่ว่าหลายอย่างตอนนี้คือเราก็ยังมีการศึกษาในเชิงลึกอะค่ะยังไม่มากแต่ทีนี้ถ้าเกิดเราทำเนี่ยใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆเพิ่มขึ้นมาเนี่ยค่ะมาเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตเพิ่มศักยภาพในการนำไปใช้ประโยชน์ให้มันมีความหลากหลายก็จะสามารถที่จะสร้างมูลค่าให้กับพืชพื้นถิ่นของเราเนี่ยต่อไปได้นะคะแล้วก็มีความยั่งยืนเพราะว่าเขาจะตอบโจทย์ของเรื่องชุมชนถ้าเกิดชุมชนได้ประโยชน์จากสิ่งที่เขาอยู่ในชีวิตประจำวันถ้าเขามีใช้ประโยชน์อยู่เขาก็จะไม่ตัดทิ้งแต่ถ้าเมื่อไหร่เขาไม่ได้ใช้ประโยชน์ สาคูที่อยู่ริมคลองก็จะถูกตัดทิ้งไปตามธรรมชาติค่ะ
หลังจากที่ได้ทราบกันไปแล้วเกี่ยวกับกรณีนำร่อง การใช้สารสำคัญในข้าวสังข์หยด เพื่อใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์จากงานวิจัยผลิตภัณฑ์รำข้าวสังข์หยดเสถียรและผลิตภัณฑ์รำข้าวสังข์หยดบีบเย็น เรามาดูผลิตภัณฑ์นำร่องต่อไปกันเลยค่ะ
ครับผมรองศาสตราจารย์ดร.สันทัด วิเชียรโชตินะครับเป็นอาจารย์สังกัดคณะอุตสาหกรรมเกษตรมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับก็เป็นหัวหน้าโครงการในการผลิต Functional Ingredient จากข้าวสังหยดนะครับและก็ปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งเป็นรองคณบดีฝ่ายวิจัยนวัตกรรมและวิเทศสัมพันธ์ของคณะอุตสาหกรรมเกษตรนะครับและก็เป็นผู้อำนวยการศูนย์ความเป็นเลิศอาหารสุขภาพและนวัตอัตลักษณ์อาหารครับ
อยากให้อาจารย์ช่วยเล่าเกี่ยวกับโครงการวิจัยที่อาจารย์ทำว่ามีการศึกษาวิจัยข้าวสังข์หยดอย่างไร มีเป้าหมายอย่างไร และตอนนี้ได้ผลอย่างไรบ้างค่ะ
ในส่วนของข้าวสังหยดเนี่ยผมนี่ก็เป็นหัวหน้าของโครงการเลยในโครงการนี้มีประมาณ10ท่านนะครับเราแบ่งกลุ่มกันเป็น2กลุ่มก็คือทีมผลิตกับทีมวิเคราะห์ทดสอบนะครับในส่วนของทีมผลิตเนี่ยก็จะมีผมดูแลในเรื่องของผลิตภัณฑ์โปรตีนย่อยบางส่วนจากข้าวสังหยด
อาจารย์ช่วยอธิบายวิธีการวิจัยคร่าวๆ และผลของงานวิจัยได้ไหมคะ
ในส่วนที่ดูแลเนี่ยจริงมันมี2ผลิตภัณฑ์นะครับก็คือตัวที่เป็นแป้งผลิตเป็นโปรตีนกับส่วนที่เป็นแป้งข้าวสังหยดจริงๆคนที่ดูแลก็คืออาจารย์มุทิตานะครับก็เริ่มต้นมาจากเขานำข้าวสังหยดนะครับของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านเขากลางนะครับก็ส่งเป็นตัวอย่างที่เป็นข้าวมานะครับแล้วก็มีผ่านการคั่วก่อนเพื่อให้เกิดกลิ่นรสหอมหลังจากนั้นก็มีการบดแล้วก็มีการย่อยตัวที่โปรตีนออกนะครับหลังจากนั้นก็จะได้ตัวแป้งออกมาแล้วก็ตัวแป้งเนี่ยก็จะไปทำให้มันแห้งโดยใช้ดรัมรายนะครับก็คือการรีดด้วยลูกกลิ้งความร้อนเพื่อให้ออกมาเป็นแห้งเป็นแผ่นนะครับหลังจากนั้นก็จะบดก็จะได้เป็นผงขึ้นมานะครับผงนั้นเนี่ยก็สามารถนำไปใช้ในเป็นส่วนผสมของอาหารต่างๆซึ่งเบื้องต้นผลิตภัณฑ์นี้ก็ได้ทำกับห้างหุ้นส่วนจำกัดคชสินเบเวอเรจก็ได้ทดลองนำผลิตภัณฑ์นี้ไปใส่ในกาแฟซึ่งเป็นกาแฟเดอลองนะครับของคุณชัยยงนะครับที่อยู่พัทลุงนะครับซึ่งตอนนี้ก็ได้มีการจำหน่ายอยู่นะครับ
จากงานวิจัยของอาจารย์มีวิธีการนำไปต่อยอดแปรรูป หรือเพิ่มมูลค่าของข้าวสังข์หยดได้อย่างไรบ้างคะ
จริงๆตอนนี้ที่เราทำมาก็มีตั้งแต่ต้นน้ำก็คือในส่วนของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนก็คือแหล่งผลิตนะครับและต่อมาเราก็อยู่ในส่วนกลางน้ำคือส่วนของการผลิตสิ่งที่เราได้ทำต่อยอดไว้ก็คือการร่วมกับเอกชนนะครับบริษัท4บริษัทนะครับ4หน่วยงานที่จะนำไปใช้แต่สิ่งที่อยากจะขับเคลื่อนอยากจะไปทำต่อคือการจะทำยังไงสิ่งที่เราผลิตขึ้นมาแล้วเนี่ยมันมีตลาดรองรับที่ชัดเจนอันนั้นคือสิ่งที่เราอยากจะขับเคลื่อนต่อไปก็คือการนำผลิตภัณฑ์ที่เราผลิตขึ้นได้เนี่ยเพื่อจะนำไปสู่เชิงพาณิชย์และก็ขายในปริมาณมากและเราก็คาดหวังว่าเราจะได้ผลตอบรับจากลูกค้าในการปรับปรุงหรือว่าเพิ่มปริมาณในการผลิตให้มากขึ้นซึ่งเป้าหมายของโครงการนี้ก็คือไม่ใช่จบอยู่ที่แค่เราผลิตได้นะครับคืออยากให้มันผลิตในเชิงอุตสาหกรรมในปริมาณมากจริงๆได้ทั้งที่สามารถขายได้ในประเทศและก็ส่งออกได้นะครับ
ในอนาคตจะเป็นอย่างไรต่อ มีหน่วยงานหรือภาคเอกชนหรือผู้ที่สนใจที่พร้อมที่จะต่อยอดงานวิจัยนี้ไหมคะ ควรจะเป็นใครหน่วยงานไหน ที่อาจารย์อยากจะให้เข้ามาร่วมมือกันค่ะ
ตอนนี้สิ่งที่คิดว่าเราควรจะขาดอยู่หรือว่าควรจะเพิ่มก็คือการที่จะเพิ่มขั้นตอนการทดสอบหรือยืนยันเรื่องของคุณภาพของสินค้านะครับ เดิมเรามีการทดสอบอยู่แล้วในระดับหนึ่ง แต่ว่าการที่จะไปสู่อุตสาหกรรมได้เนี่ยจะต้องมีหน่วยงานมารับรองนะครับ ซึ่งในส่วนนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถทำเราเรียกว่าการยืนยันในเรื่องของฤทธิ์หรือว่าเรื่องของคุณภาพ อาจจะต่อไปอาจจะทดสอบในเชิงทางคลินิกได้ก็จะยิ่งดีนะครับ แต่ต่อไปเนี่ยก็น่าจะมีการยืนยันคุณสมบัติในเชิงลึกมากขึ้น และก็ที่สำคัญก็คือการนำไปขึ้นทะเบียนการขออนุญาตกล่าวอ้างทางสุขภาพกับอย.ต่อไปนะครับ
ที่สุดแล้ว เส้นทางการพัฒนาข้าวสังข์หยดวัตถุดิบท้องถิ่นของไทยนั้น จะเป็นอย่างไร มาฟังมุมมองจากดร.ทิพย์วรรณ ปริญญาศิริ อดีตผู้ทรงคุณวุฒิด้านอาหารและยาระดับ 10 กระทรวงสาธารณสุขกันค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันทิพย์วรรณ ปริญญาศิรินะคะเคยเป็นอดีตผู้อำนวยการกองควบคุมอาหารนะคะแล้วก็ตอนเกษียณแล้วก็เป็นอดีตผู้ทรงคุณวุฒิด้านอาหารและยากระทรวงสาธารณสุขค่ะวันนี้ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ถึงมุมมองของการมองจากสินค้าวัตถุดิบท้องถิ่นนะคะไปสู่สิ่งที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มนะคะซึ่งเราก็เรื่องของ Thailand 4.0 นะคะเราอยากจะมีรัฐบาลกล่าวถึงว่าการที่นำประเทศไทยไปสู่ Thailand 4.0 เนี่ยเราก็พูดกันมานานนะเป็นอย่างน้อยก็หลาย 4-5 ปีหรือหลายปีมาแล้วแต่ว่าเราก็ยังมองไม่เห็นนะว่าณจุดนี้เนี่ยจุดอะไรจะเป็นจุดที่จะเป็นจุดเปลี่ยนให้ประเทศไทยไปสู่จุด 4.0 ได้จริงๆดังนั้นมุมมองที่เรานำเสนอก็เป็นมุมมองที่พยายามจะบอกว่าจากเดิมเนี่ยเราอยากเป็น 4.0 แต่ว่าเราก็ยังมีนโยบายที่วัดผลในเชิงปริมาณวัด รายได้ปริมาณการผลิตต่อไร่ซึ่งเป็นมุมมองที่ไม่ได้สร้างมูลค่าเพิ่มการไป 4.0 ก็คือการสร้างผลผลิตหรือสินค้าเราเนี่ยให้ไปสู่สินค้าที่มีมูลค่าดังนั้นจะต้องมีนโยบายหรือมีการทำงานที่เปลี่ยนในทุกๆมิตินะคะที่จะนำไปสู่การสามารถที่จะสร้างผลผลิตที่ไม่ได้วัดปริมาณเป็นการวัดมูลค่าหรือวัดคุณค่าดังนั้นการที่จะประเทศไทยจะก้าวไปสู่การรอดพ้นจากกับดักรายได้ปานกลางก็ต้องหาสิ่งที่เรามีจุดเด่นนะฮะหรือมีภูมิปัญญามีอยู่แล้วในเมืองไทยนะฮะแล้วเราต้องสร้างกระบวนการที่จะต้องเชื่อมโยงทุกภาคส่วนนะฮะสามประสานนะฮะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเป็นที่สิ่งที่สำคัญซึ่งภาครัฐถ้าร่วมกันทำงานนะถ้าไม่ว่าจะเรื่องของการมีมาตรฐานที่ดีมีการกำหนดมาตรฐานแล้วก็นำมาตรฐานสู่การปฏิบัติที่ดีนะฮะแล้วก็มีการรับรองมาตรฐานในเรื่องคุณค่าและมูลค่าแล้วก็ภาคเอกชนก็สามารถมีความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องการนำมาตรฐานสู่การปฏิบัติ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือภาคนักวิชาการ เพราะว่าทุกอย่างนะมันจะต้องร่วมหรือสนับสนุนโดยใช้เทคนิคเทคโนโลยีต่างๆ ด้วยการวิจัย ดังนั้นเนี่ยเพื่อสู่เป้าหมายที่การมีสินค้าเพื่อบริโภคทั้งคนไทยและนานาชาตินะที่จะส่งออกไป เป็นสินค้าไทยจากภูมิปัญญาท้องถิ่นไปสู่ระดับประเทศ ขยายผลระดับประเทศระดับโลก อันนี้ก็คือสิ่งที่จะต้องกันร่วมกันทุก stakeholder นะเราช่วยมาร่วมกันสร้างความเข้มแข็งที่จะต้องทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบ ซึ่งถ้าขืนยังคิดแบบเดิมนะฮะและหวังการเปลี่ยนแปลงก็คงเป็นไปไม่ได้ เรากำลังก้าวไปสู่การคิดแบบใหม่ แต่เรากำลังมีวิธีการทำงานใหม่ๆ มุมมองใหม่ๆ สร้างระบบนิเวศใหม่ๆ ที่จะทำให้สินค้าที่อยู่ตามมีคุณค่าตามอัตลักษณ์เอกลักษณ์ต่างๆนะก้าวไปสู่การเป็นสินค้าไม่ว่าจะเป็นอาหารเป็นเสริมอาหาร เครื่องสำอาง ซึ่งตรงนี้ต้องเคลื่อนทั้งองค์คาพยพทั้งทุกภาคส่วนในห่วงโซ่นะก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะว่าสิ่งวิดีทัศน์ม้วนนี้จะทำให้ทุกคนเนี่ยยินดีที่จะมาขับเคลื่อนร่วมกันในเชิงมุมมอง ในเชิงนวัตกรรม ในเชิงงานวิจัย ในเชิงการพัฒนามาตรฐาน ในเชิงการส่งเสริมมาตรฐาน ในเชิงของระบบสนับสนุนทั้งห่วงโซ่นะคะตั้งแต่ห่วงโซ่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเพื่อผู้บริโภคคนไทยจะได้รับสินค้าที่ดีมีคุณภาพ เราก็ส่งมอบสิ่งดีๆ ที่คนไทยได้รับส่งออกไปยังต่างประเทศ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าเราสามารถที่จะช่วยกันทุกภาคส่วนล้วนมีความสำคัญในการทำงานร่วมกัน แล้วก็คิดว่าเป็นสิ่งที่เป็นนับเป็นมิติที่มุมมองใหม่ๆ เชิงนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อตอบโจทย์ไทยแลนด์ 4.0 นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
และนี่ก็คือเส้นทางการพัฒนาและส่งเสริมข้าวสังข์หยดเมืองพัทลุง เราสามารถนำไปต่อยอดนวัตกรรมจากงานวิจัย เพื่อสร้างผลิตภัณฑ์ Functional Ingredients และผลิตภัณฑ์อาหาร และเสริมอาหารที่มีมูลค่าเพิ่ม เพื่อพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์เชิงสุขภาพของประเทศต่อไปได้ค่ะ